วันนี้พิทัศน์จะพา เอฟ ซี มาสาธิตการใช้ชีวิตแบบชาวซาไกสักหนึ่งคืน อันดับแรกต้องทำเทปักก่อนครับ เราต้องทำทับมัน แล้วก็เรามาลองใช้ชีวิตกันแล้วว่าเราโยรอดมานะคืนนี้นะ
ก็บอกแบบนี้
อ่า
วิชาตอนนี้เดินเลย พุ่งแบบนี้นะ
อ๋อเออได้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 ลุงนอกของเราแกเคยเห็นนะนะทับซาไกแต่ก็เคยโยในป่าจริงๆนะเราจะให้ลุงนอกเป็นคนออกแบบ เป็นสถาปนิกในการออกแบบทับซาไกในวันนี้ นี่เรายกข้างคลองตราเลยเนี่ยคือรอยต่อของตรังกับพัทลุงนะตาข้ามไปถาฟังถาออกก็เป็นพัทลุง ตอนนี้เราอยู่ฝั่งตรัง เนี่ยนะถ้าไหวไปเตี๋ยวพัทลุงเพียงแค่เดินข้ามคลองไม่กี่ก้าวเราก็เข้าไปสู่จังหวัดพัทลุงเลยสิ ไปครับก่อนที่จะค่ำนะคืนนี้เรามานอนกันที่นี้เลย แล้วก็รอแล่ว่าเราจะโยรอดไหมนะ น่าจะรอดแล้วกับระดับมากับลุงนอปลั่นใหญ่แห้งบรรพระเดี๋ยวเราทำทับกันก่อนว่างไม่ทันคำ อ๋อกาดเอาแบบง่ายๆเนี่ยนะลุงนอนะ ลุงนอมัดกาวได้ยันเจียกัน
เสือกันเสือ
อ่าเราต้องหาวัตถุดิบสำคัญเรียกว่าวัสดุสำคัญในการทำทับซาไกนะนั่นก็คือใบพุดจริงๆแล้วลุงนอว่าบัวเกลือจะใช้ใบหว้ายนะแต่ว่ามันจะกันน้ำได้ดีว่าแต่ว่าบริเวณป่าแถบนี้ห้าว่ายอยากเราก็เลยใช้ใบพุดแทนไปครับเดี๋ยวไปค้นใบพุดมาก่อน อ่านี่แหละตอนพุดตอนพุดตอนเต้านัดนะเป็นเรื่องนะตอนพุดนะ
มัน
นี่แหละครับ เอฟ ซี วัสดุหลักในการทำทับนะคือต้นพุดต้นพุดห้าได้โดยทั่วไปในป่าเสือก็บรรทัดป่าใต้บ้านเรานะแต่ว่าก็ไม่มีทุกพื้นที่นะมีเฉพาะบางพื้นที่แต่ว่าอาจจะมีความโล่งพอสมควรเราต้องเก็บให้ได้สักกลั่นกลั่นก่อนเพื่อที่จะกันฝนเพราะว่าวันนี้เรามานี่เบิดฝนเนี่ยสิซึ่งก็เนี่ยคือความท้าทายของพวกเราก็คือเราจะทำให้อะไรว่าปลอดภัยจากสายฝนที่มันอาจจะตกมาตอนค่ำได้ไหมนะใบพุดนี่แหละช่วยได้ไปไปไปได้ใบพุดแล้วลากไปเลยลากไปเลย อ๋อเสียบมาปานนั้นนี่นะเนาะนะง่ายๆสไตล์ชาวซาไก นี่คือบ้านของเราคืนนี้ เนี่ย เอฟ ซี หลายคนสงสัยว่าเพิ่งมากแง่นคืออะไรเนี่ยแหละลักษณะแบบนี้เลยแต่ลุงนอกเคยเห็นก็เขาทำแบบนี้นะ
มันมันมันแต่
อืม
แต่ผมต่างว่าเราหยุดแล้วก็มันไม่ใช่ว่า
อ่าเป็นรูปเป็นร่างก็แล้วตับของพวกเราในคืนนี้นะลองแล่ว่าจะนอนได้ไหมเพราะว่าสงสัยเหมือนกันว่าพวกเกลือเวลาเขาอยู่ในป่าแต่เขาเป็นสัตว์ที่อยู่ในป่าลึกๆจริงๆกันเขาใช้ชีวิตปานนี้อีมีความรู้สึกกันปลื้อนะอีโต๊ะนำกลางไม้อีโต๊ะก้นไม้หรือว่าอีโยได้ไหมนะวันนี้เรามาลองแล่นสักคืนให้ทุกคนรอเป็นกำลังใจให้ไปตัดรายการทีมงานกันนะครับ โอ้ทำเพิงเสร็จแล้วสิ่งที่สำคัญนะคือเราต้องเหลียบไม้ด้านหลังน้อยๆครับเพราะว่าเราไม่อยากนอนให้มันติดเพิงนะนะต้องเหลียบไม้น้อยๆก็อาศัยต้นพุดนี่แหละล่ะครับตัดต้นพุดนึงก็ไปเหลียบไม้ไปทำตีนอนนะ ยังนอนได้ใบไหว้มาแล้วนี่นอนตับหนึ่งมันใจตามเตตั้งนี่
มัน มันมันเนี่ยมันไม่จำเยอะ
อ๋อคือคนหนึ่งมันใจตามเตตั้งนี่นะนอนนะใบไหว้นี่นะ เดี๋ยวจะให้ลุงนอปักฟางแล้วก็เลียบตั้มเฟิร์นนอนนะนะเพราะว่าเราจะไม่นอนกับเฟิร์นตรงๆเลยเราจะเลียบไม้จุ้งกันมาตะกี้ก็ถ้ามองง่ายๆเดี๋ยวถ้าเลี้ยวว่ายกมารูปไหน พอลุงนอโพกข้านขึ้นมาสักขืบแล้วเราก็เหลียบไม้เลยครับเหลียบไม้เพื่อจะยกให้มันสูงจากเฟิร์นมานิดนึงนะ
เนี่ยมันนอนได้เลย
ไม่ตีตีนอนว่าเกลือนี่ต่อก้นเนี่ยคือแก นี่เหลียบไม้เสียเดือนนี่นอนได้แล้วก้นหนึ่งก็ไอ้เกลือนะไอ้ทุกคนจินตนาการว่านี่พอเหลียบไม้ปันนี้แล้วถ้าเป็นทุกคนนี่นอนนั้นหัวไปไหน
เนี่ย
เอาช่วยใต้มาที่นอนนั้นหัวไปไหน
นี่นี่นี่
เดี๋ยวพี่ตัดจะจะเลื่อยเลยเดี๋ยวซาติดอะไรว่าไอ้เกลือก็นอนปลือนะ นี่ก็พอนอนได้แล้วนะประมาณสองสามคนเดี๋ยวจะต้องตัดไม้มาเพิ่มสักนิดเลยแต่ว่าตอนนี้พี่ตัดจะสาธิตให้ทุกคนได้แลกความแปลกและก็ความเป็นเอกลักษณ์ของโบไอ้เกลือนะหรือว่าโบมันนี่นะ เนี่ยทุกคนแรกครับป่าปนี้ทุกคนจินตนาการว่าจะนอนปั่นปรือหันหัวไปทางไหนหรือว่าด้านนู้นยกสูงด้านนี้ลงเรียดเปิน เดี๋ยวเวลาสาธิตให้แลกว่าไอ้เกลือก็นอนปรือนะ นี่ ไอ้เกลือนอนนี่ครับ นอนนี่นะน้อง ไอ้เกลือนอนนี่ ไอ้ย่อยไอ้เกลือ เลือดไหลลงหัวอะไรถ้าเป็นเรานะแต่นี่ไอ้เกลือก็นอนมันนี่จริงๆไม่ได้ทำนวนนี่พี่แต่ว่าวันนี้เราไม่ต้องสาธิตแบบนอนแบบนี้นะพี่น้องนะ
เออ
ตอนแรกแล้วน่าจะนอนไม่รับเรานอนแบบก้นบานวะนอนนั่นหัวไปรุ่งวะเพราะถ้านอนแบบนี้นี่
มักน้ำลาย
ไม่ไหวไม่ไหว เอ็ดพ้นแต่ว่าไอ้เกลือนอนแบบนี้กันพี่ตาจะอธิบายฟัง มันซ่าว่าสมมติว่านอนในป่าถึงเสื้อมาขาบมันสมมตินอนนั้นหัวไปโน่เสื้อกาบตีนแล้วลากันมันต่วนแกลดมันก็เลยนอนในหัวออกนอกแต่เสื้อมาถึงก็คือครอบครัวอะไรกับป่าลาคือมันไปตามแกลดแล้วนะก็คือมันมันไม่มันไม่ไม่ทรมานแล้วไงถ้าว่านอนออกนอกปอดเสื้อครอบครัวทีเดียวคือตุยเลย มันคิดแบบนี้แปลกๆนะพวกเกลือนะเดี๋ยวเรานอนแบบขุนบานว่าวันนี้ ปานมานอนจับแล้วไหม จับแล้วไหม
ครับ
เออ <laughs> จับจึกจับจึกนอกเกิดเห็นเมื่อในตานี่บ้วยเกลือออกมาไหมเนาะ
นั่นน่ะไม่เอา
แรงนู้นพอมาตาพอมาตาลุงนอมันมันแรงไหม
มันแรงแรงรู้จักมันรู้จักมันเหลีย
แรง
อ๋อ
ไป เออไอ้เต้าไอ้เต้าไอ้เต้า
อันเดียวเบื่อไอ้เต้า
เออ
เด็กอะ
เสียงหน้าหน้ายิเลยนะ
โกโก้ไอ้เต้าไอ้เต้า
เออเสียงจะวนวน
มัน
เนี่ยครับตับของเราเริ่มเป็นโรเป็นรางแล้วซึ่งการสิ่งสำคัญในการมาแคมปิ้งในป่านั่นคือกองไฟครับเราต้องมีกองไฟอย่างน้อยหนึ่งกอง
หมดหมด
ติดกันแล้วกองไฟกองพวกเราติดกันแล้วควันกุ้งตั้งป่าแล้วที่ถ้าเคยเห็นควันนี้อย่าคิดว่าโบสาไก่หุงข้าวนะพี่ตัดเองพี่ตัดกอก้อยเองก็ปืนยับเปียกๆควันเรียกว่าตั้งป่าแล้วตอนนี้ก็เป็นการเรียกว่าครับหลายโบมาแล่งก่อนนะก่อนนี้กำนะเพราะว่าพอกำกำนี้มันมีโบแมงโบแร่มากถ้าเรามีกองไฟมีควันไฟเนี่ยมันจะช่วยหลายโบสัตว์ที่ว่าสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษได้กันนะถือว่าสำคัญที่สุดเลยในการมาแคมปิ้งในป่านะครับกองไฟเนี่ยเดี๋ยวเรา นั่งกันก่อนนะเดี๋ยวใกล้จะค่ำแล้วซึ่งก็เดี๋ยวคืนนี้มาเล่กิจกรรมกันว่าเราทำอะไรกันมั่งนะทุกคนให้เป็นกำลังใจพวกเราจนว่าจะเช้านะทุกคนนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนแต่ว่าอยู่กับพวกเราโยเปือนกันก่อนโยเปือนกันก่อน
เต้า
เออไอ้เต้าด้วยต้นหมากไอ้เต้า
ไอ้เต้า เกลือ ยกสองตู้
เออ
สามคนเลยยืนยกอยู่นี้ยืนยืนตึงมาเลือกเลือกเลยกัน มันเกินมันเกิน
จุดอีว่าก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็อยากอีว่าเดี๋ยวรอนอยากอย่าว่าเลยเนาะ
อย่าว่าอ๋อ
เอออย่าว่า
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับตีเจ็ดแล้วหนึ่งทุ่มนะครับได้เวลาแห่งความเงียบสงัดของป่าดงพงไพรในราวป่า ในยามนี้ก็มีเสียงริงรีดเรไรรองระงม มันได้บรรยากาศเหลือเกินเสียงน้ำไหลริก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 ตามกลางบรรยากาศของการนอนแบบชาวซาไกหรือว่าชาวมันนินะเดี๋ยว เราก็อาจจะนั่งล้อมวงสนทนากันสักเล็กน้อยนะเพราะว่านี่ก็เดินมาเหนื่อยนะครับก็ต้องการที่จะพักผ่อนคืนนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงไปคลองไม่ได้ลงไปตักหลกปลาได้นะเพราะว่าต่อเช้าเรายังต้องลุยกันอีกวันแล้วก็วันนี้อาจจะพักผ่อนกันเร็วสักนิดคืนนี้นะ พลัดย่ามกันนะนี่ตอนนี้ตี ตีสิบพอตีสิบซึ่งตีที่แปดนั้นฟุกหนังกว่าย่ามพลัดคนละสองชั่วโมงตีสิบถึงตีสอง ถึงกับปตีสองถึงตีสองอัน
ยิน
กิมถึงกับปตีสองถึงตีตีออกหัวโรงงานไปล่วง
เออ
ครับถึง
ช่วยพอดี
ถึงกับแจงพอดี
เออแจง
ผมอ่ะ อ๋อ วันนี้ว่าเรานอนปลอมกันนะนะไม่ต้องก้าย่ามแล้วนะเบียดเบียดกันนิดไม่เปลือนะอบอุ่นดีว่าเราฟิลแบบชาวซาไกกลางพงไพรเตือข้อบรรทัด มันได้เสียเหลือเกินในกลางเลยของทีมงานเราเลยปกติเวลามานอนป่าก็ พวกเปลนอนลานนะพี่น้องนะ
มันมัน
แต่ว่าวันนี้เปลไม่ตองลาดไม่ตอง เอาทับซาไกกันเลย ฮ่าฮ่า เอารับแล้วตีมันหน้าหวานเหนื่อยวันนี้เดินกันมาเหนื่อย เนี่ยนอนเรียงกันไปเนี่ยไปล่วงไปตัด กีมถึงกับปุ๊กตาโนนะ ถึงกับมีซ่องตาอันเสื้อคอยเฝ้ายำนะครับ ตอนนี้ตีสิบเอ็ดครึ่งนะครับก็คืนนี้ก็ระยะพักผ่อนก่อนเพราะว่าเหนื่อยนักกันมาทั้งวันแล้วนะพวกเรานี่เดินปีนควนมาตั้งแต่ปลายตราไปควนยินกองถึงก็ลบมานอนตรงนี้นะก็ให้ทุกคนเป็นกำลังใจนะครับว่าเราจะ นอนหลับจนถึงเช้าไม่นะสำหรับการนอนทับในครั้งนี้ก็เดี๋ยวก็ระยะนอนก่อนนะครับทุกคนฝันดีแล้วเจอกันตอนเช้านะครับ กินนอนกินเปจังเลย ได้ฟิวคนข้างในเลยนะแต่ว่านอนเบื้องเป็นเดียว อ่า ตีต่อได้เลยโอ้ ตีสิบเหลือแล้วโอ้ย หลับไปหลับไป เอาเอา เรื่องเตือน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 ตีสิบเหลือแล้ว ตีสิบเหลือแล้ว ตอนนี้ปลุกดีมากว่าต้องคนนี้ น่าดู
งงร่วง
เรื่อง พิมพ์ ปึ๊ก ปึ๊ก ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้น
เย็นเลย
ตีสิบเหลือแล้ว เย็นแต่ว่าอะไรขึ้นจวง
เย็นเออเย็นนะ
จวงแล้วแต่ก่อนตีนึงอันร้อนนะ
มัน
ก่อนตีนึงร้อนแต่ว่าพอ ล่างตีจ้องจนตึงลงจนตึงเจ้า เย็นเย็นแบบว่าได้ยกขึ้นมาจุนปืนก่อไฟไหม
จะมุนเราไม่ไปไหนเลยนะ
อาบอส เดี๋ยวยกขึ้นนั่งกินกาแฟได้พอให้ของเงี้ยนะถึงก็เดี๋ยวเราไปออกเดินทางกันแต่ว่าเดี๋ยวคืนก็รับฟันดีไกลควันได้มั้งควันได้มั้ง
มา มา
คือรับรับรับไม่ไม่ลึกเลยนะ
รับ รับเหนื่อย
เรื่องวันนะ
วันหนูรัด
ควันงูรัด
อืม
ถ้าอยู่บ้านนั้นไม่แน่ไปเรื่องแต่แต่ควันงูรัดอาจจะรัดจริงอะไรขึ้น
เกยกันก็
เออเคยเห็น
ตึกฐานนี่ ได้เสียนมาเลยคือนี่นอนเกยกันนะ
อ่ะ เออมันรักกันเลยแล้ว
เออพวกเป็นม่อนกลางเลยนะมึงนะ
พอได้พอได้
เกยกัน กับเก็บระกิดแต่ว่าก็รับบายครับสิ กินไปตามภาษาเขานะแต่ว่าเราปลอดภัยตรงที่ว่าเราก่อไฟนะ
มันบอกว่ามันเก้า มาจนเต้ยวันนี้โอ้จัดมันก็พ้นแต่ตัวจัดเม็ด
เดี๋ยวก็นั่งซึมซับบรรยากาศกันสักนิดก่อนนะไปล่วงนะก่อนเราเดินทางออกจากตรงนี้ก็นั่งเล่ลำธารสายน้ำที่มันด้วยนะใต้กลองนี่นะฟังเสียงสายน้ำแล้ว
ฟัง
ฟิวด้วยนะ
ก็เสียงป่าเสียงอะไรนะเดี๋ยวก็นั่งพักสักแป๊บซึ่งก็ ลากองไฟได้เรียบร้อยแล้วก็ ทับนี้ก็ไม่เปลี่ยนนะเราเพื่อว่าโอกาสหน้ามา
มันเพื่อเวลาเคยเดินป้านมาคนตกนะก็ไปปัก
เออใช่ใช่ใช่อาจจะเอาใบปูดมาเสียบไม่เสียบไม่อันนี้มาเราคัดไว้ให้แล้ว
อ่า เราก็ไม่
ถ้าใกล้ว่าอีก้ามันในตราแล้วก็อยากจะรู้พิกัดตับลับกล้องพิตัดตรงนี้นะก็ inbox มาได้เดี๋ยวคอยแนะอ้ายว่าตับลับเราอยู่ไหนคือเพื่อว่ามาไม่ต้องไปสร้างตับสร้างเป็นได้ไหมนะ
นี่มีไอ้ปัญหาอะไรตายมั้งผมผมมีกล้องเจกไอ้รอบนี้ผมเจกเองเนี่ย
แจกอะไรครับ
แต่ในเจกส่วนปุด
เอาครับแจกตอนพุธ อ่า เอฟ ซี ตายมาเลยไปล่วงจะแจกตอนพุธครับจะเป็นตอนพุธแต่มันอ่ามันมีความพิเศษ
เออมันมัน
อ่ามัน มันดัง
มัน
<laughs> ตอนพุธดัง
ดังนี้จะดังเลยดังเกียร่า
ดังอย่างนั้น ตามมาปืนตามว่าเอ้าเอ็ดพ้นไรเสียเกลือมันนอนนั่นหัวออกนอก
เออมันมันเออ
อ่าเวลานั่งในทับนะ เอ็ดพ้นไรเสียเกลืออันหัวออกนอกให้ทุกคนพิมพ์มาเลยนะเอาแต่อย่างน้อยไม่สนใจในรางวัลปีล่วงก็ถือว่าแสดงให้เรารู้ว่าเป็น
เออ
เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้
เออมันมัน
นะว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้กล้องขึ้นเข้าลงเล่ถ้าใกล้เตะเล่มาตลอดก็ตอบโต้แน่นอนนะ
มันมัน
ว่าใจเตะเกลือนอนหัวออกนอกโอเคนะพี่ล่วงนะ
เออโอเค
ไป เอฟ ซี เดินทางรับกันครับแต่เดี๋ยว bye bye ทัพซาไกของเราเออเดี๋ยวก็มานอนแล้วนะเนี่ยใครมานอนก็ติดต่อไปตัดมาได้เดี๋ยวพี่ตัดเปิดอ้ายให้เจ้าคืนละสามร้อย <laughs> ไปครับเดินทางรับ